เอาละ สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney ครับ อยู่กันอีกครั้งนึงกับเกม Bloons ที ดี ภาค หก นะครับผม แหมต้องเป็นภาค หก จริงๆเลยนะ เป็นภาคที่ดีจริงๆ เพราะว่ามีฮีโร่ให้เล่นด้วย มีอะไรมากมายเพิ่มขึ้นเลยจริงๆเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า Challenge วันนี้จะเป็นยังไง ตั้งชื่อไว้ว่า Fun Challenge นะครับ โอ้โห ตัวที่ให้เล่น sniper กับเครื่องบินด้วยนะ ผมเล่น sniper จนเบื่อแล้วอ่ะ อืม ถ้าเราเล่น sniper จนเบื่อ เราก็เล่นอีกตัวสิครับ มา ตานี้เราจะลองสแปมเครื่องบินอย่างเดียวดู ว่ามันจะ work ไหมนะครับ นายจะ work จริงเหรอ สายไหนดีเนี่ย อ่ะ ไม่เป็นไร เพราะว่าด่านนี้เนี่ยข้อเสียของมันก็คือว่าเราไม่มีตัวที่จะโจมตีเหล็กได้แบบง่ายๆ ดีๆ ผมว่า tier ห้าทุกตัวต้องมี tier ห้าทุกตัวต้องมีแล้วก็ต้องเน้นสแปมเจ้า Specter ก็จะพอใช้ได้อยู่เหมือนกัน เขาให้ sniper มาเราสามารถที่จะใช้จัดการในด่าน ในด่านเหล็กได้ ก็เดี๋ยวลองดูนะ ผมว่าเริ่มมาเราสตาร์ทวางไว้ประมาณตรงกลาง map ให้ได้ ก็จะดีอยู่ โอเคครับ แล้วเราก็ปรับเป็น Infinite นะครับ เป็นแบบเหมือนตัวตัว Infinity จัดไปครับ คือเครื่องบินอ่ะ มันไม่ค่อย work ตรงที่ว่า มันจะยิงโดนหรือเปล่านี่นะสิ <laughs> มันมันมันก็มีโอกาสที่จะยิงไม่โดนแบบอย่างเงี้ยเนี่ยสีแดงลูกเนี้ยคือถ้ามันไม่โดนเลยก็คือแย่เลยครับ อ่ะไม่เป็นไร เราจะไปอย่างนี้ก่อน เริ่มต้นมาเราควรที่จะซื้อฮีโร่ให้ได้ก่อนเนาะ งั้นเดี๋ยว ผมจะทำการเก็บเงินเพื่อซื้อฮีโร่หนึ่งพันแปดสิบ ให้ได้ก่อน ด่านนี้ตามปกติให้เล่นไปถึงด่าน ห้าสิบ แต่เช่นเดิมนะครับ เราจะไปให้ได้ถึงด่าน หนึ่งร้อย เลยทีเดียวเชียว เพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าเวลาผมจะวางแผนการวางเนี่ย ผมจะวางแบบ ให้มันสามารถตีได้ครบทุกรูปแบบเลย นั่นก็คือมันต้องตีเหล็กเป็นแล้วก็ตีพรางตัวเป็นครับ เพื่อที่จะต่อสู้กับ ดี ดี ที ในด่าน เก้าสิบ อัพนั่นเอง ถ้าสมมติว่าเราเล่นถึงแค่ ห้าสิบ เนี่ย ผมเชื่อเลยว่ามันไม่ได้ยากเลยครับ แต่ถ้าโจทย์ของเราคือไปให้ได้ไกลกว่านั้นแล้วก็ เราก็จะต้องวางแผนลึกกว่านั้นนิดนึงนะ ไว้ตรงนี้ได้ พยายามวางให้ได้ก่อน ที่เราจะอัปเกรดอะไรเพิ่มนะ เดี๋ยวผมคิดก่อนว่าผมจะอัพเป็นสายไหน คือถ้าเป็นตัวแรกๆอ่ะผมว่าเป็นสายล่างได้จะดี Never Miss อ่ะมันค่อนข้างเจ๋ง เพราะว่าเขาสามารถที่จะโจมตีบลูนได้ค่อนข้างดี แล้วก็ไปต่อในสายในสายแข็งแกร่งที่ผมอยากจะให้เป็นด้วย นั่นก็คือสาย Specter ถ้าด่านนี้เรา spam Specter เยอะๆอ่ะ ผมว่าโอเคอยู่นะ น่าจะไหวแบบสบายๆเลยทีเดียว แต่ด่านนี้มีตัวเหล็กมาให้สู้ เราต้องวางแผนต่อสู้กับตัวเหล็กก่อนด้วย คราวนี้กระสุนเรามันก็จะดีขึ้นหน่อยนึง แต่อย่างที่บอกครับ มันไม่ได้ให้วิเลจในด่านโหดูดิ ตัวนั้นไม่โดน โอเค มันไม่ได้ให้วิเลจกับเราในด่านนี้ ผมจะต้องหา หาวิธีการในการ ทำให้ตีเหล็กได้ เพราะฉะนั้นสายบนน่ะจะเป็นสายที่ผมแบบมองข้ามไปนิดนึง มันมันสู้เหล็กไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมว่าเราควรที่จะเพิ่ม banana farm ด้วยนะ แต่ผมกลัวว่าถ้าเราเล่นแค่นี้มันจะไม่พอ ผมพูดเลย จริงๆ ถ้าผมมาพูดชัดๆว่าผมจะไม่สร้าง sniper เนี่ยจะเหนื่อยแน่เลย เพราะว่าเจอตัวเหล็กแหละจะสู้ยาก ผมว่าเราเพิ่มไปอีกตัวหนึ่งก่อนดีกว่า แล้วก็ปรับเป็น infinite เหมือนเดิม อือฮึคราวนี้ก็มีสองตัวละ มีสองตัวคอยบินช่วยกันอยู่ คราวนี้การป้องกันก็น่าจะทำได้ดีมากยิ่งขึ้น ผมจะใช้เวลาช่วงนี้เนี่ย ทำการอัปเกรดหรือว่าสร้าง banana farm ขึ้นมา เพื่อเพิ่มการเงินของเราในด่านนี้ครับ ไม่งั้นเราจะไม่สามารถที่จะวางแผน ที่แบบว่าในหัวของเราเนี่ย เราวางแผนได้แต่เราไม่สามารถที่จะโยนแผนการในหัวของเราลงมาใน map นี้ได้ทั้งหมด เพราะว่าเงินไม่มี เงินไม่พอจะทำให้เราเนี่ยลำบากมากๆเลย การเงินเป็นสิ่งสำคัญครับในการเล่นเกมนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ถ้าเราอัพ banana farm เราจะไปสายไหนดี มันให้สูงสุดได้แค่ tier สี่ ถ้า banana farm ส่วนตัวของผมก็ต้องเป็นสายล่าง ทำไมถึงชอบเล่นสายล่างดีกว่า เพราะว่าสายล่างเนี่ยเราไม่ต้องเสีย banana farmer เพราะว่าถ้าเราคิดจะเล่นวันนั้น อุ๊ย เผลออัพซะแล้ว จริงๆผมจะต้องทำการเพิ่ม banana farm ก่อน งั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะเพิ่ม banana farm ก่อนแล้วกัน แล้วผมจะสร้างสักประมาณสามต้น แล้วเราค่อย อัปเกรด เมื่อกี้ผมเผลออัพเร็วไปนิดนึง เพราะว่าเห็นว่าเงินมันซื้อได้ ก็เลยเผลอกดไปเลย เผลอนะครับ ผิดพลาด การเงินต้องมี การป้องกันก็พอประมาณนึง แล้วก็นอกนั้นอ่ะเราต้องไปลงการเงินในตอนที่เราป้องกันได้แล้วอ่ะ หลุดไปตัวหนึ่งฮะ มันก็ไม่โดนจริงๆอะแหละ <laughs> ยากจริงๆเลยนะ อืม โดยรวมผมถือว่าโอเคนะ แต่ด่านเนี้ยที่ผมบอกว่าจะไม่เล่น sniper อะผมค่อนข้างที่จะ ที่จะไม่เชื่อว่าผมไม่สามารถทำได้ ยังไงก็ควรมี sniper ในด่านที่ตัวเหล็กมาครับ ควรมี อ่ะ banana farm ผมมีสามต้นแล้ว เพราะฉะนั้นผมจะทำการอัปเกรด แต่ก่อนจะอัพไปไปสุดนั้น เดี๋ยวผมต้องอัพอันนี้เผื่อขึ้นมาด้วย ให้โจมตีพังตัวเป็น ผมจะได้แบบว่า อ่าเขาเรียกว่าอะไร ไม่ต้องกังวลไปเลย แล้วก็ยังมีความสามารถในการโยนระเบิดสักนิดนึง แต่ผมไม่เชื่อหรอกว่าสิ่งนี้จะสา ไอ้เจ้าตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ เจ้า pineapple ระเบิดเนี่ย ผมไม่เชื่อว่ามันจะสามารถใช้ในการโจมตีเหล็กให้กับเราได้ มันด้อยไป มันเชื่อถือไม่ค่อยได้ครับ อืม จะ สองพันเก้าร้อย แล้ว จบด่านนี้ได้แน่ เย่ ได้แล้วครับ Banana Farm หนึ่งต้น ที่เป็น tier สาม โอ้ดูสิ มันยังมีหลุดบ้างเนี่ย ตัวพังตัว ต้องให้ต้นที่เราอัปเกรดสายกลางมาช่วย ตัวเหล็กใกล้จะมาแล้วครับทุกคนครับ จะสังเกตง่ายๆแล้วกันนะ ถ้าจะให้ผมสอนว่าตัวเหล็กเนี่ยจะมาด่านไหน จริงๆอ่ะมันจะมีตัวเลขบอกชัดเจนเลยว่าด่านไหนมันจะมา แต่ถ้ามันจะมีอีกวิธีหนึ่งช่วยเราได้ครับ เวลาคุณเจอด่านไหนที่เป็นด่านแบบ สีแดงมาเยอะๆ ตามด้วยสีฟ้ามาเยอะๆ ตามด้วยสีเขียวมาเยอะๆ สีเหลืองมาเยอะๆ ให้รู้เอาไว้เลยเนี่ยเนี่ยด่านนี้เลย สีแดงมาเยอะๆ สีฟ้ามาเยอะๆ ให้รู้เอาไว้เลยครับว่าด่านต่อไปเนี่ยแหละ จะเป็นด่านที่ตัวเหล็กมันมา แค่นี้แหละ ก็ช่วยช่วยได้ละ แค่นี้ก็เราจัดการเหล็กได้ละ ให้ให้รู้เอาไว้เลย ขอแค่เรื่องเดียวให้ให้จำเอาไว้ให้ได้ คือด่านไหนที่แบบว่ามันมีสีเดิมๆออกมาเยอะๆครับ ด่านต่อไปจะมีตัวเหล็กมาแน่ๆ เห็นนะมันมาแล้วแต่ว่าโดน sniper เรายิงเข้า ก็ จำเอาไว้แค่นี้ก็ได้นะ จะได้ไม่พลาดครับ โอเคทีเนี้ยผมว่าจะอัปเกรดการป้องกันเพิ่มขึ้น เดี๋ยวผมจะอัพ Never Miss ตอนนี้ผมไม่ต้องเอานิ้วไปจิ้ม ตรง Banana Farm แล้วเพราะว่ามันจะเก็บให้เองนี่ครับ พอได้กระสุน Never Miss มาเนี่ย การโจมตีมันจะดีมากยิ่งขึ้น ตอนนี้มันจะเป็นช่วงหาเงินของเราจริงๆเลย เพราะว่าการป้องกันของเรา ตอนแรกที่ผมบอกว่าเครื่องบินมันเชื่อถือไม่ค่อยได้เนี่ย แต่พออัพสาย Never Miss มาแล้วเนี่ย การป้องกันของมันจะเชื่อถือได้มากยิ่งขึ้นครับ เพราะมันโจมตีแบบเล็ง แบบเล็งและติดตามกระสุนติดตามหาเจอเองได้ แล้วก็ตีพังตัวเป็นด้วย ตอนนี้ตัวเหล็กตัวพังตัวของเราในช่วงต้นน่ะ ถือว่าโอเคนะ ผมใช้คำว่าในช่วงช่วงต้นเนี่ยถูกต้องแล้ว เพราะว่าหลังๆอ่ะมันมันถือว่าไม่พอแน่ๆ Banana Farm ทำไมผมถึงเน้นเยอะในด่านนี้ครับ เพราะว่า เราอาจคิดจะเล่น spam Specter แบบเยอะๆ หรือว่าเราจะสร้าง Specter เยอะๆ นั่นเอง Specter ราคามันแพงมากครับ มัน มันเป็นหมื่น เพราะฉะนั้นการที่เราจะสแปมเขาให้ได้เยอะๆเนี่ย เราจำเป็นต้องมีเงินที่เยอะมากพอด้วย เดี๋ยวเราเอา Never Miss อีกตัวหนึ่ง ผมก็แอบชอบนะว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ ระบุจุดเลยอะมันมันจะวางไว้ตรงไหนก็ได้ครับ ถ้าเล่นสาย Specter อะมันสามารถที่จะตีได้หมด ตัวเหล็กผมให้ sniper จัดการ ในตอนนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวหลังๆ เดี๋ยวเราจะมีตัวที่ช่วยเพิ่มขึ้นมาเอง sniper ช่วยยิงเหล็กให้หน่อย โอเค ทีนี้ Banana Farm ของผมถือว่าโอเคแล้ว เฮ้ย <laughs> นี่เนี่ยใส่เลนส์ไปซะ มือถือผมชอบวางไว้ใกล้ๆครับ แล้วพอมันสั่นขึ้นมามันก็แบบ มีเสียงขึ้นมาไง นี่แหละ โจมตีเข้าไป พังครับผม เรียบร้อย ทีเนี้ยเราก็ต้องคิดแล้วว่าเงินน่ะเราจะเพิ่มไหม หรือว่าเราจะเพิ่มการป้องกันก่อน Specter ราคาตั้ง สองหมื่นสี่พัน ถ้าเราไม่มีเงินที่มั่นคงจริงๆอ่ะ เราสร้างเขาไม่ได้แน่ๆ ผมจะเก็บเงินเพื่อซื้อ banana farm เพิ่มขึ้นก่อน หนึ่งตัวมันค่อนข้างแพง และถ้าด่านไหนเราไม่ไหวเนี่ย ผมสามารถที่จะเอาเงินมาใช้ก่อนได้ เพื่ออัปเกรด sniper อย่างด่านแบบนี้มันก็มันจะเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆแล้วด่านช่วงนี้ แต่ว่าถ้าเราถ้าเราวางแผนการเงินมาดีตั้งแต่แรกๆนะ มันจะ เงินเราอ่ะมันจะสามารถมีมากพอที่จะอัปเกรด ในการต่อสู้ได้ จริงๆไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ครับ แต่ว่ามันจะไม่ครบถ้วนเท่าไหร่ เพราะว่าแผนของผมอาจจะไปถึงด่านหนึ่งร้อย challenge ด่านนี้นี่ให้แค่ห้าสิบก็จบแล้ว อีกห้าด่านเราก็หมดแบบหมดแล้วแบบธรรมดา แต่ ในการที่จะเก็บ Insta Monkey ในแต่ละด่านนั้น เราจำเป็นที่จะต้องมี การเล่นไปให้ได้ถึงด่านหนึ่งร้อยครับผม เพราะฉะนั้นถ้าด่านไหนเรามีโอกาสที่จะทำให้ได้ด่านหนึ่งร้อยให้ทำนะ ทำไว้ไม่เสียหายเลย โอเค การป้องกันตอนนี้ถือว่า ไม่ได้ดีมาก แต่ก็ป้องกันได้อยู่ในระดับพอดีพอดี โจมตีเข้าไป หมื่นสี่ หมื่นห้า หมื่นหก หมื่นเจ็ด สามห้า หมื่นห้า เอ๊ะ หมื่นหก หมื่นเจ็ด หมื่นสี่ เจ็ดร้อย เลขที่พูดตอนนั้นน่ะ ด่านตอนนี้มันเหมือนจะยังได้อยู่ แต่เริ่มจะยังไม่ เริ่มจะไม่ได้แล้ว เพราะตัวเซรามิกมันมาเยอะ ผมกังวลจังเลยอ่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวผมจะสร้างเครื่องบินเพิ่มนะ หรือว่าอัปเกรด sniper เพิ่ม ผมเอาอันนี้ออกก่อน พอไหม ถ้าไม่พอผมก็จะ ออกมาก่อน เทคนิคอีกเทคนิคนึงของการเล่นเกมนี้คือว่าเราสามารถที่จะกดออกมาก่อนอย่างนี้ได้ แล้วก็กดเข้าไป แล้วก็เลือก continue การทำแบบนี้เนี่ย มันจะเข้าสู่ด่านสุดท้าย ด่านล่าสุดที่เราเล่นเมื่อกี้ โดยที่ เรา ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ คือ คือเราแพ้แล้วแหละเมื่อกี้ ถ้าเราเล่นต่อให้ไม่แพ้ก็เสีย เอช พี ค่อนข้างที่จะแบบเราไม่โอเคไง การที่เราออกมาก่อนมันก็ช่วยได้ครับ ผมจะทำการอัพ sniper ขึ้นไปหน่อยหน่อยนึง เพื่อให้มันสามารถมีพลังในการต่อกรครับ เมื่อกี้มัน ด้อยไปนิดนึง ผมก็ทำลายเส้นทางออกมาบ้างครับ เพื่อให้อุ้ยหลุดไปเยอะเหมือนกันนะ แต่ครั้งนี้ผมชั่งมาละ หลุดอยู่ในระดับที่ผมโอเค อัพ bouncing bullet แค่นี้พอละ เขาก็สามารถที่จะโจมตีกระจาย โจมตีใส่พวกตัวเหล็ก หรือว่าเซรามิกได้อย่างดีมากยิ่งขึ้น คราวนี้การป้องกันของเราก็เริ่มที่จะดีขึ้น แต่ว่าเราก็ต้องเพิ่มการเงินอยู่ดี เนี่ยสังเกตเลยว่าเรายังสู้โมแอปยังไม่เก่งเท่าไหร่นะ เราชนะการเล่นแบบธรรมดาและตามที่ว่า ว้าว ได้รางวัลเป็นวิลเลจสองศูนย์ศูนย์ อันนี้ถือว่าโอเคอยู่นะ เราจะไปต่อครับ ขอให้ได้ถึงด่านหนึ่งร้อย เพื่อเก็บ Insta Monkey อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะพอได้ banana farm ครบห้าต้นแล้วเนี่ย เราก็จะเริ่มอัพการป้องกันขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเพื่อเตรียมพร้อมครับ เตรียมพร้อมการต่อสู้ระยะยาวมากขึ้นกว่านี้ เพราะตอนนี้เรายังไม่เจอ บี เอฟ บี ใช่ไหมล่ะ เราเจอแค่เรือบินสีฟ้า ซึ่งระดับของมันนั้นไม่ได้เจ๋งเลย ง่ายมากในการทำลาย แต่ถ้ามากกว่านี้ล่ะ นั่นแหละปัญหา แล้วเรากำลังจะเจอกระด่าน ห้าสิบเก้า ด่านที่มีตัวเหล็กพังตัว แต่มี sniper ตัวนี้อยู่จริงๆก็ช่วยได้แล้วนะ แต่ว่าเราต้องเล่นไปให้ถึง late game ใช่ไหมครับ จะ spam sniper ก็ชนะได้ครับด่านนี้ แต่ผมไม่ค่อยชอบวิธีนั้นเท่าไหร่ ผมเบื่อกับการเล่น sniper แล้ว ช่วงนี้เล่นบ่อย เพราะว่า sniper เป็นหนึ่งในตัวที่สำหรับผมนะ เป็นหนึ่งในตัวที่เก่ง โอเค เดี๋ยวผมจะเอา Spectre มา ให้เป็นตัวช่วยในการป้องกันก่อน ราคาเขาค่อนข้างแพง สองหมื่นสี่พัน ได้ละ ให้เขาอยู่ริมๆไกลๆไว้ครับ เวลาจะให้สาย Spectre ยิงอ่ะ เอาไว้ไกลๆ เราสามารถ set central pad ได้ไว้อย่างเงี้ย อืม ให้มันโจมตีแบบใกล้กับเส้นทางให้ได้มากที่สุด ทีนี้เรามี Spectre ตัวหนึ่งละ การป้องกันของเราดียิ่งขึ้น แล้วเราก็จะเสริมเข้าไปอีกหนึ่งตัว ซึ่งก็จะเสริมการป้องกันให้ดีมากขึ้นไปอีก ตอนนี้ผมเริ่มมั่นใจในเรื่องการป้องกันของเราแล้วครับ เพราะฉะนั้นเราก็มา banana farm ต่อ คือมันป้องกันได้ แต่มันยังไม่ดีที่สุด การเงินเรามันมันสามารถทำให้ดีกว่านี้ได้ ในช่วงนี้นะ แล้วถ้าเราคิดจะเล่นการเงินน่ะ banana farm ควรรีบสร้างแต่แรกๆครับ ถ้าไปสร้างในด่านหลังๆ ก็คือไม่จำเป็นต้องสร้างก็ได้ มันจะเป็นการเปลืองเงินในการลงทุนกับมันมากเกินไป โดยที่ไม่จำเป็น ตอนนี้เรามีเจ็ดต้น เราเพิ่มเป็นแปดไป อ่ะ เงินไม่พอ ขาดนิดนึง นี่ไง โอ้โอ นี่ไง อือฮึ นี่ก็อัพอีกหมื่นห้า ผมเอาสักเก้าต้น ผม ผมพอจริงๆ ถ้าได้เก้าต้น คือพยายามจะให้ ให้แบบว่ามันให้เงินกับเรามาแบบพอดีกับการอัปเกรดจริงๆอ่ะ มันต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะ แล้วก็การวางแผนของผมอะ ผมกะจะสร้าง tier ห้าของเครื่องบินทุกลำเลยไงครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าไม่วางแผนเรื่องเงินมาให้ดีๆ แล้วก็ผมมั่นใจเลยว่าไม่สามารถสร้างได้แน่นอน แน่นอนเลยทีเดียว โอเค ตอนนี้เรามีอยู่ หมื่นสองพัน อีกนิดนึงก็จะได้ tier สี่เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัว แบบนี้ครับ โอเค เก้าตัวเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเรามาอัปเกรด เรามาวางตัวป้องกันกันเถอะ จริงๆผมพลาดที่ผมวาง Spectre ไว้ตรงกลาง map นั้นนะ Spectre เป็นตัวที่สามารถวางไว้ตรงไหนก็ได้ของ map เพราะว่ามันเป็นสายที่ เดี๋ยวผมแก้ไขกัน มันเป็นสายที่อยู่ตรงไหนก็ได้ครับ เพราะมันตัวอื่นอ่ะมันต้องไปคู่กับสายมองเห็นพรางตัวอยู่แล้ว มันไม่สามารถที่จะวางได้เหมือน Spectre ตัวนี้ หยุดก่อนเลย ผมขายดีกว่า หลายคนอาจจะงงจะขายทำไมล่ะ นู่นนี่นี่นั่น ตัวแบบแบบตัวเนี้ยมันควรที่จะอยู่ตรงกลางที่สุดครับ โอ้ยผมได้สายบน tier ห้ามาเลย โอเค มันควรที่จะอยู่ตรงกลางครับ yes level up ทีนี้ผมได้ knowledge มาใช้ up knowledge ได้ ถ้ามีตัวนี้อยู่ตรงกลางแล้วถือว่าโอเค ผมจะเก็บเงินเพื่อซื้อ Spectre tier ห้าไปเลยแล้วกัน มันจะเป็น Flying Fortress ครับ ความแข็งแกร่งของมันจะเพิ่มขึ้นมาก จะเชื่อถือในการป้องกันได้มากยิ่งขึ้นเยอะเลยทีเดียวแล้วครับ จริงๆด่านนี้แค่ Spectre ตัวเดียวก็เหลือแหล่แล้วอะ <laughs> ตอนนี้เรามีเงินอยู่ แปดหมื่น เนี่ยเนี่ยเงินมันเพิ่มขึ้นค่อนข้างเร็ว เราสามารถที่จะซื้อได้แล้วครับ tier เต็ม maximum tier ห้าครับ ยิงกระสุนเยอะมาก แต่แต่ละกระสุนที่ยิงออกไปเนี่ยมีการโจมตีที่ไม่เหมือนกัน ตัวหนึ่งยิง first ตัวหนึ่งยิง strong ตัวหนึ่งยิง last ก็คือว่าแบบกระสุนมันค่อนข้างที่จะเชื่อถือได้มากกว่ากระสุนธรรมดา กระสุนธรรมดามันจะตีแต่ first อย่างเดียวไง โอเค เดี๋ยวเราทำการซื้อเครื่องบินอีกประเภทหนึ่งครับ วางนี้ไม่ได้ แย่จัง วางตัวนี้ก็ได้ มันจะเป็นเครื่องบินสายกลาง ซึ่งเครื่องบินสายกลางเนี่ยจะเป็นเครื่องบินสายหย่อนระเบิดครับ ถ้าจะใช้ให้ได้ดีที่สุดคือเราต้องเอาให้เขาอะปรับเป็น Wing Monkey จะมีสาย Wing Monkey ผุดขึ้นมาได้ เราต้องไปอัพ knowledge ก่อนนะ เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะงงว่าทำไมผมไม่สามารถที่จะอัพ ไม่สามารถที่จะปรับเป็น Wing Monkey ได้ ก็เพราะว่าเรายังไม่ได้อัพ knowledge Wing Monkey นั่นเองครับ ไปอัพไว้ก่อน แล้ว Wing Monkey ดียังไง Wing Monkey จะบินเข้าไปหาศัตรูครับ เพื่อหย่อนระเบิดแบบต่อหน้าเต็มๆใส่นั่นเอง ถ้าเรามีเจ้า ถ้าเราเน้นเจ้าเครื่องบินสายหย่อนระเบิดบ้างนะ Ground Zero เนี้ย ดี ดี ที เราจะไม่กลัวเลยครับ เราจะไม่กลัวกับ ดี ดี ที ใดๆทั้งสิ้นเลย เพราะฉะนั้นผมจะเพิ่มขึ้นมาครับ ผมจะเพิ่มสายนี้ขึ้นมา เพื่อใช้เขาเนี่ยในการต่อสู้กับพวก ดี ดี ที เพราะว่าลูกระเบิดของเขาเนี่ยใน Ground Zero หนึ่งลูกเนี่ยมันทำลาย ดี ดี ที ได้อย่าง แบบแน่ชัดและแน่นอนสุดๆเลย ตอนแรกว่าจะ spam Spectre กลายเป็นสแปมระเบิดตัวนี้อ่ะพอละจำนวนแค่นั้นพอ เดี๋ยวเราจะเพิ่ม Spectre ขึ้นมา ทุกคนผมต้องเล่นคู่กับสายกลางจริงๆนั่นแหละ เพื่อให้เขาเนี่ยสามารถโจมตีพังตัวได้ ไม่งั้นนะ เจอ ดี ดี ที หรือว่าเจอพังตัวจะตีกันไม่เป็นเลยทีเดียวเชียว ผมไม่อยากให้มันเกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นครับ ตอนนี้เรามีเงิน สามหมื่น ก็ซื้อนี่ Spectre อัปเกรดเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับ ยิ่งมี Spectre เยอะการป้องกันของเราจะยิ่งดีมากขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวผมว่าจะขาย sniper ตัวนั้นทิ้งไปละ จริงๆมีเขาไว้ก็ได้ แต่ว่าอยากให้มีแค่เครื่องบินอย่างเดียว เอามาอีก โอเค ไม่กลัวแล้วอ่ะ คือเราแทบจะไม่เห็นอะไรโจมตีเข้ามาละ เพราะว่ามันโดนกระสุนของเจ้า Spectre ของเราโจมตีแบบมันไม่ได้โผล่มาแล้วอ่ะ อันนี้คือทีมเราตอนนี้เนี่ยโหดมากๆเลยนะ แล้วเรายังมีการกดทิ้งบอมระเบิดของเจ้าสายกลางที่ใช้ skill Ground Zero นั่นอีก ก็คือว่าค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะปลอดภัยมากๆแล้วครับช่วงนี้ จริงๆน่าจะผ่านด่านร้อยได้แล้วด้วยนะเนี่ย การป้องกันแค่นี้ แต่เราจะไม่ประมาทครับ เงินก็คือแบบสามารถที่จะสแปมเจ้าตัว Spectre ได้ค่อนข้างที่จะเร็วเยอะสบาย ผมจะไม่สร้างอะไรดูแล้วกัน ผมจะลองดูว่าถ้ามีแค่นี้จะเป็นอย่างไร แต่ว่าถ้าไม่ไหวเนี่ยผมสามารถที่จะสร้าง Spectre หรืออะไรต่อได้ เพราะว่าเงินผมมันค่อนข้างที่จะเยอะ เราวางแผนการเงินมาดี มันจะทำให้ช่วงท้ายๆเนี่ยดีมากเลย ผมมีเครื่องบิน tier ห้า สามรูปแบบ แล้วเราก็จะมีการป้องกันด้วย Spectre ค่อนข้างเยอะ อย่างเงี้ยเนี่ยปลอดภัยแล้วล่ะ แล้วทุกตัวตีพังตัวเป็น Spectre ตีตีเหล็กเป็น เพราะว่าเป็นกระสุนโจมตีแบบระเบิดนะด่าน เก้าสิบ ดูว่า ดี ดี ที มันจะโผล่มาให้เห็นสักสักลำไหม เห็นบ้าง เห็นบ้าง เห็นไหม แต่ถ้ามาเยอะจริงครับ เรามีกด Ground Zero ครับ หย่อนระเบิดใส่พวกเขาได้ ลูกเดียวพังแน่นอน แต่ต้องเป็นตัวที่ไม่เสริมเหล็กนะ หนึ่งลูกก็คือพังเลย ถ้าใช้สู้ในด่าน เก้าสิบห้า ผมก็แนะนำเจ้า Ground Zero เหมือนกัน เอาไว้สักลูกสองลูก <coughs> แล้วรอให้ Ground Zero เนี่ย ให้ ดี ดี ที เนี่ยมันเดินมาใกล้ๆถึงทางออกเราก็หย่อนไปหนึ่งลูก ถ้าจำเป็นต้องใช้นะก็หย่อนไปหนึ่งลูก แล้วก็รอให้มันมาเยอะๆ ให้มันเต็ม map แล้วก็หย่อนอีกหนึ่งลูก ก็จะพอดีเลย ด่าน เก้าสิบสาม ดี ดี ที จำนวนมันจะน้อยนิดนึง เงินเราเริ่มทะลุแล้วเป็นแสนห้า Spectre ตัวนี้น่าทำ damage เยอะ ห้าแสนกว่า ไม่ว่ามันจะอยู่ที่ไหนคือมันโจมตีโดนแน่ๆตลอดเวลา มันเลยขึ้น damage ค่อนข้างเยอะยังไงล่ะ ด่านนี้ครับเราจะเจอ ดี ดี ที ที่ผมบอกว่าให้เตรียม Ground Zero ไว้ก็เผื่อไม่ไหวให้เอามาใช้กันในด่านนี้ ดูว่าไหวหรือเปล่า แต่ดูท่าทางสเปกเตอร์ของเราจะทำลายมันได้นะ ด่านนี้เป็นหนึ่งในด่านที่ผู้เล่นใหม่ๆอ่ะมักจะกลัว และก็งงว่าทำไมเราสู้ไม่ได้นะ เพราะว่า ดี ดี ที เนี่ย เจ้าตัวเรือบินสีดำอ่ะ มันไม่ใช่ตัวธรรมดาครับ มันเป็นเหล็ก มันเป็นเหล็กยังไม่พอนะ มันยังเป็นพรางตัวอีกด้วย เราต้องมีตัวที่โจมตีพรางตัวได้ครับ เพราะฉะนั้นถ้าสังเกตเครื่องบินของผมทุกลำ ผมจะต้องมีสายกลางอยู่ด้วยไม่ว่าผมจะเล่นสายไหน อืม ประมาณนั้นนั่นแหละ ด่านนี้เฉยๆมากเลย มาสองตัวก็จริง แต่ว่าโดนถล่มยิงขนาดนี้ ผมก็วางแผนสเปกเตอร์ไว้อย่างเงี้ยแหละ เวลา ที่ ผมเล็งเอาไว้ในตอนแรกว่าแบบ เอ้ย เราอยากจะเล่นออกมาในรูปแบบนี้ ด่าน เก้าสิบแปด เป็นหนึ่งในด่านที่ไม่ได้ง่าย อย่างที่หลายๆคนอาจจะประมาทนะ ด่านนี้เซรามิกมันเยอะมาก ต้องระวัง แต่ว่าถ้าเราวางแผนมาดีแล้วก็ไม่ใช่ปัญหาครับ ดี ดี ที เสริมเหล็กก็สบาย ด่านสุดท้ายนี่จะเฉยๆ ถ้าสมมุติว่าเราสามารถป้องกันด่าน เก้าสิบแปด ได้แบบชิวๆ ด่านนี้ก็จะชิวกว่า เพราะยังไงมันก็มาแค่ตัวเดียวอยู่แล้วอะ yes ว้าว เราได้รางวัลเป็น Insta Monkey Super Monkey หนึ่งหนึ่งศูนย์ ก็ถือว่าเป็นสายที่ดี ได้ Insta Monkey Super Monkey เนี่ยราคามันแพงอยู่แล้วด้วยไง ในตัวนี้มาก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวละครับ พอแล้วดีกว่าไม่ปล่อยให้มันไปนานกว่านี้ละ เพราะว่าเวลาผมเล่นผมจะเล่นมาถึงแค่ด่าน หนึ่งร้อย เพื่อเก็บ Insta Monkey แล้วก็พอครับ ในการเล่นแต่ละด่านเนี่ยผมก็จะเติม Insta Monkey มาใช้ในด่านที่ลำบากได้นั่นเอง ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนในการเล่นในครั้งนี้ ก็หวังว่าจะได้รับไอเดียในการเล่น เทคนิคในการเล่น อ่า ถ้าได้อะไรยังไงหรืออยากจะแชร์ความรู้อะไรยังไงให้กับหลายๆคนแล้วก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันได้นะ เผื่อว่าผมเนี่ยพูด พูดไม่ครอบคลุมหมด ก็สามารถที่จะอุดจุดตรงนั้น ช่วยๆกันไปได้ด้วยครับผม โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเอง ส่วนการเล่นในวันนี้เนี่ยผมมันซ่านี่ต้องขอขอบพระคุณในการรับชมมากๆเลยครับ แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวไปค่อยเจอใหม่ในครั้งหน้าครับผม สวัสดีครับ